ประจำใจนะครับ พวกเราต้องท่องไว้อีกหนึ่งรอบดังๆพร้อมกัน เรียนก่อนแม่สอนไว้
เรียนก่อนแม่สอนไว้
นี่จำคำนี้ดีๆเนาะจำไว้เถอะบอกเอารางวัลเด้อเอาพนมมือขึ้นทีนี้ ว่าตาม ผู้หญิงเปรียบเหมือนดอกไม้
ผู้หญิงเปรียบเหมือนดอกไม้
ดอกหวานฉีด ท่องดังๆนะมีพลังมากกว่านี้ผู้หญิงเปรียบเหมือนดอกไม้
ผู้หญิงเปรียบเหมือนดอกไม้
ผู้ชายเปรียบเหมือนผีเสื้อ
ผู้ชายเปรียบเหมือนผีเสื้อ
ถ้าผีเสื้อใจร้าย
ถ้าผีเสื้อใจร้าย
ดอกไม้ก็จะไปใจอ่อน
ดอกไม้ก็จะไปใจอ่อน
ถ้าผีเสื้อใจร้อน
ถ้าผีเสื้อใจร้อน
ดอกไม้ก็ต้องใจเย็น
ดอกไม้ก็ต้องใจเย็น
เอามือลง ถ้าเรารักใครนะ เราก็ต้องใส่ใจเขาเป็นพิเศษอย่าไปทำอะไรรุนแรงเขาบอกว่าผู้หญิงเป็นเปรียบเหมือนดอกไม้ส่วน